ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะวันนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามต่อเนาะค่ะของพ่อตาทองสุขเนาะค่ะมาเยี่ยมมายามถามข่าวอีพ่อตาทองสุขเข้าเนาะค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีความคืบหน้าจังไดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไม่ได้ได้แล้วเลย
ค่ะพ่อตาคะสวัสดีค่ะ
ตาสวัสดีครับ
ค่ะ มาถามข่าวถามข่าวพ่อตามาเยี่ยมมายามอีกแล้วพ่อตาจ๊ะ
นี่ว่าที่จังหวัดบอกมันห้องแห้งกว่า ถือกี่ดีหน่อย
<laughs> ถึงอีหลี อืม
เจ็ดเจ็ดวิ่งนั่นบ่
ค่ะ
ถือกี่บ่
ค่ะ
วันนี้ที่เล่นอีกตัวนึง
ไม่
มักวิ่งบ่จังเนาะ
อืม
มันวิ่งกันบ่
วิ่งตัวไหนตัวไหนวิ่ง
บ่คือเก่าเด้
ว่าอืม
จะฟ้าบอกคน
ว่า
เจ็บใจบ่ต้องบอก
เอ้า
มักวิ่งบ่
ถ้า มักเมื่อยนี่ตัวเดียวนี่บ่เป็นหยัง
วิ่งตัวเดียวก็ได้
อืม
เมื่อนี้คัก
แม่นบ่
เอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ
เมื่อนี้ อยากบอกอยู่มันมีแนวบ่ให้บอก
เอา
มีผีบ่มีผีบ่ให้บอก มันฉุนอยากบอก
อืม ค่ะเดี๋ยวให้เพิ่นเคลียร์ธุระทางอื่นเอ้ามาบัดนี้คือส่งเป็นบ่าวส่ำน้อยแต่ว่ามันกำลังสิรอกว่านั่น
บ่มาเล่าเรียกว่าเนาะ รู้จักจะมาหยอง
เอาอีหลีตลอดว่าคือน่ะ คือส่งหน้าแดงแองอองตองแก้มแตกหนาวมากแก้มแตกคือเด็กน้อยแต่ซั่นได้คือ
เว้ยไปเสียงไฟเนาะ
กินข้าวเที่ยงบ่ โอ้
กะคิดฮอดพ่อตา
อย่าไปว่าสิทุกงวด
อืม
เอาสุดท้ายยังว่าสิทุกงวดอีก
แม่นแม่นแม่น
เนาะ สัมภาษณ์กันอยู่บ่
จ้า
ทุกงวดบอกสิว่าแห้งอีกประกาศโลกให้รู้
เออ เออ เออ
ได้แล้วเลข
ค่ะ
เฮ็ดหมดวัน
อืม
มาอุยุ มาจังเปลี่ยนบ่
อืม
มันบ่แม่นเลขผีบอกเลขคำนวณเลขมันบอกมันแปลกไปทุกงวด
อืม อืม
บ่เสียบ่ สิบอกก็ทุกงวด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 ไปอย่าง
อืม
บ่เสียบ่ เลขมันมาด้วยกันนี่เด้อบัดห้างคัก อำลำตายนี่แหละมึงว่าซั่น
อืม
มัดแล้วไปเลิกตัวเลข
อันอันนี้แหละอันสำคัญ เอฟ ซี นี่จ่อดากเข้ามาแล้ว
แม่มาด้วยกันเนี่ยมากหลายบ่
แม่นมักหลาย ปานใด
วันวันนี้ไปนอนนั่นก็ละหั่น
อืม
ไปนอนหกเจ็ดตัวไปเลี้ยงมันนอนตายหมด
อืม
ประกาศก่อนก็ได้ นะมันนี่ง่ายเด้ง่ายปัดปกล้วยกินเพราะงั้นยังบ่ยากอยู่เด้
อืม
อืม
รอบปีใหม่
วันนี้เอาง่ายขนาดบ่พ่อ
รอบปีใหม่โอ้ยเอาเรียกยากที่สุดป่านนี้ยัง
อืม
ดันขึ้นมาจะได้
อืม
ดันอยู่ได้ โอ้ยเดี๋ยวนี้โอ้ยปอกไปกินดีกว่า นะ วันนี้บักบักจะน้อยขึ้นไป ว่าบักเก่าสิหมดคือให้ของหันหรอก สิปล่อยเลข ปล่อยเลขวัยรุ่นให้ นู่นนี่ เลขวัยรุ่น สิปล่อยเลขสามจังหวัดบ่ผิดได้เสีย ว่าบักเจ็ดจังหวัดมันโพดแล้วว่างันเอามีเทพบัญชา
อืม
วันนี้เอาบักวัยรุ่นขึ้นไปแทน
งวดบางหนึ่งมีใต้มันท่าบอกปัว
เอาถามได้ไหมมั้
อืม
รุ่นดารารุ่นเก่ารุ่นมิตรเทพบัญชารุ่นสรพงษ์
งวดนี้เอาที่ซะขันงวดบางหนึ่งนี่มีใต้มันท่างวดนี้เอาเพชรสลามานำซะ
เอาวัยรุ่น บอกจะเอาวัยรุ่นไป
บ่
เอาไว้หลุดมาซั่น
มักจำทุกวันว่าผิด
อืม
จำทุกวันไม่พลาด เมื่อมันหลายโพด บักเกากึกวันนี้จะเอาวัยรุ่นขึ้นไปบอก
งวดนี้ให้ว่ากินง่ายขนาดบอกงวดนี้
ยังไงไปบอก ก็สัมผัสกับเขาละมีธรรมชาติยังอยู่แต่ว่า ให้เราพักเถอะครับ
อืม
พักเท่าละพักเท่าละ พักเท่าละสูตรละสูตรไปเอาสูตรเดียวไปออกก็บ่ได้ต้องพักเท่าละสูตรละสูตรเลขมันยี่สิบสูตร
อืม ครับ
ออกสูตรได้ก็ได้ แล้วนี่จะเอาสูตรน้อยขึ้นไป
ครับ
สามจังหวัดไม่พลาด โบราณโบราณอีก
ครับ
บอกกันก็ได้
อืม
แล้วนุ่มันบอกง่ายเลย บอกง่าย เล่นตัวเองก็ได้
อืม
บอกกันก็ได้นะฟังเอาอีกซี่ นะอยากได้มาเอาแต่ว่าเดี๋ยวนี้มือนี้มันท่านบอก
ครับ
แต่ว่าเมื่อบอก มันมีผีไม่บอกอยู่เนี่ย
อืม
แม่บอก พี่ลางเลย มาเนี่ยจะได้คนลางมาเอา
ครับ
เรียกผู้นี้มีบุญมาลางเนี่ยบ่บอกแค่บุญอย่างเดียว
ครับ
อันนี้สองตัวจังบอก
อืม
เนี่ยว่า
ครับ
บอกนั้นบน ล่างพร้อม ได้เลยเรียก
ครับ
อย่าบอกเขาตาย
อืม
มันขึ้นกับฝันดี
บ้า
ฝันดีมากมันขึ้น
ฝันว่างไหนแน่พ่อ
มันขึ้นฝันว่าเขาเอาเคียง ไอ้ไฟฟ้าทอรถเขาเนี่ยมาตั้งตั้งหน้าบ้านว่าซั่น
เครื่องไฟฟ้า
เชียงไฟฟ้าไง
อืม
บ่ต้องว่าใช้ไฟฟ้าหลวงเราซั่น
อืม
ฝันดีดี
ครับ
เอามาตั้งแล้วไปเบิ่งห้วยเปิดยากแท้ว่าไปเปิดเบิ่งทีนี้ตัวบอกโหลกไปหมุนเชียงตึมหมด
โอ
ไฟ้ฟ้าหัวกับเมียน
ไฟฟ้าหูอ้อมเฮียน
ออกเมียนเลย
โอ้ งวดที่มาพอดีใส่ใหญ่ๆ
ไม่รู้ล่ะ
โตเน้นซะบอกปูปู
จัก
ครับ
เกิดมาไม่เคยฝันมีจักเสีย
ฝันว่าเขาเครื่องทำไฟมาให้
เอาแค่น้ำไฟบางไงไหม ทอรถยนต์เนี่ย
สตาร์ทเติมขึ้นเฮียนหุงบัดเฮียน
เป็นสีเหลืองๆเชียงลงไป
อืม
วันนี้โม่เรื่องมันแรงมันหนีบักกัน
อืม
เจ้าของเลยลงลงไปเบิ่งว่า โอ้ยบ่ต้องใช้ดอกเคียงไฟฟ้า หลวงว่าซั่น
อืม
ไฟจะบ่มีดับว่าซั่น ไปเฮ็ดบ่ขึ้น
ในฝันนั่น
วันนี้ไปเบิ่งบวกกูแล้วติดเชียงเงิมดังหงคักที่
โอ้
แปลกบ่ล่ะมีแต่เลยฝันเมื่อคืน
ครับ
ผู้เมียขึ้นห้อยฝันตัวนั้น
อืม
แตกไปละ ฝันเมื่อคืนบ่เคยฝันเห็นเกี่ยวกับฟ้าจักเกี่ยวคนออกมาให้
ครับ
ที่มีเหตุการณ์ไปก่อนร้องที่ไหนก็ไม่รู้
ครับ
ก็เลยว่า เลยยันยันตุนิมิตตังอมังคลัญจาโยจมานาโปมันฝันลายแล้วไปท้องอันนี้ก็เลยเช่าฝัน
ครับ
กันฝันลายเขาลองยันทุนนี่
โอ้คันฟันไล่ให้เฮายอทองยันทุนบ่พ่อ
ตอนนี้ทุน ตอนนี้ทุนมันก็ชอบฝันลายหรอก
ครับ
แตกที่นี่
ว่าเพิ่นงวดสิมานี่มั่นใจปานใดพอความมั่นใจ
แล้วเดี๋ยวสมุนน้ำมาตามเรื่อง
ครับ
ว่าห้าแสนหกแสนก็ว่าไปหรอก
ครับ
ล้านหกแสนล้านก็ว่าเจ็ดแสนล้านก็ว่าไปหรอก
อืม
ถือกี่ดีเด้
ถือกนะเนาะ งวดบางนึงก็ยังถือกนี่งวดนี้เอาถือกอีกคันไม่ได้เข้ามันเข้าต่อกันแล้วที่เลยเรียกว่า
ถือกัน เขาเขาตัวลุงว่าแต่ว่าเขาจับคู่บ่ถือถือ
แม่นแม่นเฮาเฮาจับ
สังเกตมึงเลยลักเด้
เฮาจับชนเลขบ่ถือซื่อๆเนาะ
ลักเด้นี่ถือทุกงวด
ครับ
แต่นั้นสังเกตเด้ว่าซั่น กูไป บ่เสียศูนย์ปานใดตัว
ครับ
บ่เคยล้มบ่เสียนะบอกมา
ครับ
เมื่อที่มากันบ่บอกจึ๊บ
ครับ
ไม่รู้เรื่องว่าตัวไหนสิมาหรอกแน่นบ่
แม่นเลขตั้งร้อยตัวนั้นสิไปฮู้จักบ่คันพ่อบ่บอก
เลิก เอาก็บ่ว่าหลักจ้างก็บ่ซื้อถือ
อืม คันคันบ่เฮ็ดให้มันน้อยลงเฮ็ดจังไดสิไปซื้อถือแม่นซื้อถือก็ขาดทุน
โอ้ยก็สามสี่คู่ดอกเสือเนี่ยห้าหกคู่ดอก
อืม
เนาะก็บ่หลายเด้ล่ะเนาะ
ครับ แม่น
พอซื้อบ่
เอาซื้อ แม่นซื้อถือก็ขาดทุนคันในกรณีที่ไอ้เลขเป็นร้อยเนาะ
โอ้ย แล้วซ่าแล้ว
ตัดให้มันเหลือหน่อยเท่าไหร่แฮงดีความหมายน่ะ
ก็น้อยปานนั้นล่ะ คันให้น้อยตัวคู่เดียวมันสิถือกับล่างก็ได้ถือที่บนก็ได้
ครับ ครับ
เรียกสี่ห้าคู่ตัวบนล่างก็บ่เอาบ่เนาะ
ครับ
โอ้ยอีดีเด้
แม่นต่อมา
คือใช่ตัวเดียว
ตัวเดียวมันมันน้อยโพดคาเทียมันพลาด <laughs>
โอ้ย นักมวยตีกับมันมนบุดมัดเดียวดอก
เออ
ตั้งหลายมัด
เออ
แม่นบ่
เออแม่นตัว
เมื่อตีกัน
ตีบาทเดียวบ่ล้มตุ้มแล้วดอกเนาะ
ตั้งศอกตั้งเข้าตั้งศอกหลังป่านนี้มันต้องตาย
เออ
แม่นบ่เปรียบบ่มา
แม่นตัว ครับ
ไปที่ไปตีมันเดียวกันตาย
แม่น ก็ต้องโซกหลายหมัดแหน่จักหน่อยก่อนสิได้คะแนนน่ะเนาะ
เมื่อกันศอกแม่นอยู่ศอกเขาตีมันเดียวกันตาย
ครับ
มันนี่ก็บ่ได้มัดกันแม่นหรอกเนาะเลขคือกันแต่มัดมันคักหลาย
ครับ ครับ
บอกเทว่าไม่มาด้วยกันเข้าใจแล้วล่ะ
อืม
นี่จะว่าจังได๋
ครับ
พี่น้องเนาะ
ครับ
เมื่อวานก็มาหลายหมู่ คือสมมุติว่าผมมียาวก็มี
อืม
มาหาจักไผ
ผม ผมยาวผมสั้นก็มี
มาหา
อืม
ตั้งหลายหมู่ จังน้อยเขาบอก
กินข้าวเที่ยงไปเหรอพ่อ
กินแล้ว
บ่
กินกับใบมะขาม
ใบมะขามปัดโต
เว้า เว้าแต่แซ่บ
มันคักดี อืม กินข้าวใบมะขามก็คักแต่ว่ามะขามอย่ามะขามส้มนี่ให้กินกับมะขามหวานนี่
ข้าวหวานอยู่ มีคนซื้อให้ละ
เออเออ
โอ้ยอร่อยเดียวนี่
อร่อยเด้อ
อันกินข้าวใบบักขามนี่ให้กินกับบักขามหวาน
ไอ้โอ้สิล่ะกินข้าวไว้บักขามกินตำบักม่วงขี้แตกปูดง่าย
อ่า
ไม่ต้องไปกินยาทายาก
ครับ แม่นอยู่
ต่อไปม่วงล่ะไม่กินรสมื้อบ่อยากเจ้านั่นสิใหญ่
อืม ครับผม
มันกินรสบ่แพงดอก
สิปล่อยทั้งช่อง YouTube มื้อใดก็พอมื้อใด
โอ้ย
จับจับกัดมือมาไป
ปล่อยแล้วพุ่นแหล้ว ใกล้มื้อพุ่นล่ะ
จ้อมือออกเนาะพอเนาะเออ
คันปล่อยเดี๋ยวนี้มันสิฆ่ากัน
มันสิไปยุ่งยากหลาย
อืม
ครับ
ไปเบิ่งใน YouTube บางหม่อง ว่าอิหยังก็เลขเด็ด โอ้ย ห้าหมื่นบาท
อืม
มันเอา
อืม
ช่องหนึ่ง ก็พูดแล้ว
อืม
ห้าหมื่นพะนะเอาของเขา เด็ดไปซั่นบ่ได้เกี่ยงปานใด มันบ่หลอกเงินคนเอี้ยนั่น
อืม
อืม
เฮาไปเบิ่งในอิหยังก็อยู่โทรศัพท์นี่ล่ะ
อืม
โอ้โหดมาก
อืม
แต่ของเขาช่องละห้าหมื่น โอ้ยผู้มีเงินห้าหมื่นจะได้ซื้อเลขถูก
อืม
เนาะเฮ็ดบาปเขาโพด บ่เอา อันนี้เฮาแต่สิให้เฮา
ครับ
แล้วแต่ศรัทธาเพิ่น มีความเมตตา
ครับผมแล้วจะสิให้ค่าน้ำมูกค่ามันค่าน้ำร้อนน้ำชากันนั่นก็บ่ว่ากัน
อืม ช่วยสิได้เรียกมาว่า ช่วยไปเขียนเนาะหมู่กูจูอยู่
ครับ
นี่เจ้าจันตาลายเลยนี่
ครับผม
นี่เด็ก
ใครอยู่ดอกพอตาดีอยู่
ก็บ่ดีปานใดดอก
ครับ
บางทีก็วิ่นอยู่ บ่บอกคนซื่อ
สองสามมื้อมันนี่อากาศเย็นลงโอ้ยเป็นตาหน่ายมา
เนี่ยแล้วว่าดังไฟจริงเหรอ
ครับ
หูจักตัวคนหนาว
ครับ
ทนหนาวตายคือจังหวัดเลยบ่
<laughs>
นุ่งเสื้อก็หลายโตอยู่พุ่น
ครับ นุ
แต่ปานนี้ยังหนาวอยู่
ครับโอ้ยหนาวอยู่อากาศมันเย็นลงพอ
ว่ามื้อก่อนหนาวหลายบ่อาบน้ำนอนซักแห้งแต่ว่าอาบคือมื้อละจะนอนอาบแล้ว
ครับ
บางมื้อก็ ยายจนมันอาบเฮาอาบน้ำเฮาจนมันอาบบ่ได้ดอกเพราะว่าเฮาจนมันอาบมื้อนึงไปอาบน้ำร้อนโอ้ยออกร้อนหมดโต
ครับ
ผิวแห้ง
ครับ
อาบน้ำเย็นผิวบ่แห้งเลย
ครับ
สังเกตเจ้าของด้วย
ครับ
ขนาดน้ำร้อนนี่ผิวจะแห้ง
อืม
ถ้าอาบน้ำเย็นนี่ผิวบ่แห้ง
ครับ
บ่แห้งผิวชุ่มชื้น จะไปอาบน้ำร้อน อาบน้ำร้อนต้องหาใบเป้าใบเปิ้ลใส่หาใบเป็นมันมันจะบ่ผิวแห้ง
ครับ
ตามสังเกตเด้พื้นจะสิเป็นบ่เป็น หัวนี่ สาคือมือ มันมีดอกขี้ไข้หัว ขี้ไข้หัวนอนน้ำมันนี่ ไปบายเบิ่งบ่เอาแหงขี้เอาอยู่
ครับ
เห็นว่าโอ้ยบ่สกปรกเด้อ
ครับ
<laughs> แต่ว่าบ่เป็นโรคภัย
เอา ครับก็ให้ว่าสรุปอ่างวดนี้ยังบ่ทันได้ตัวเลขเนาะพอเนาะแต่ว่า
ได้แล้วบ่บอกฉันบ่ทันบอก
โอ้เลขได้แล้วแต่ว่ายังบ่ทันบอกเนาะก็สิจ้อมือจ้อเวียนก็สิบอก
ได้แล้ว ยังบอก ได้แล้ว
เนาะพอเนาะเออเอาครับ
ไปกองมาได้แล้วล่ะ
ครับผม
อย่าบอกเขาตายเลยล่ะ
ครับผม
ปากที่ไม่นึกว่าอยู่นี่
<laughs> เออเออเอาจันละรบกวนมีพ่อเท่านี้ล่ะจันละคลิปนี้นะเนาะครับขอบคุณพ่อหลายๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้สิเก ก็เตรียมมาจะหามวันเนี้ยวันที่หนึ่ง นี่นี่วะ ยันมกอืม
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะเมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาถามข่าวถามข้าวพ่อตาทองสุขเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเดี๋ยวอีกใจเย็นๆนะคะพี่น้องเด้อค่ะก็สิได้ข่าวดีแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคุณตาปล่อยมือใดแอดฝ่าวลงให้เบิ่งทันทีเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องไปเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ขอแม่คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องเด้อขอคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองค่ะ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการค่ะพี่น้องค่ะให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ